เหนื่อยใช่ไหมเพื่อวันนี้วันเดียวนะครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บค่ะเพื่อวันนี้วันเดียว
ทุกคนเจ็บทุกคน
รอบเดียวเท่านั้นไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะน้อง
ทุกคนเหนื่อย
ถ้าทำก็ขอให้ทำเต็มที่
ฟังนะฟังนะ ซ้อมมาเดือนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อ4 นาทีนี้นะครับน้อง ฟัง ใครมีแรงกายแรงใจเท่าไหร่อ่ะใส่ไปให้เยอะ
พี่ไม่อยากให้น้องมาเสียดายว่าลงมาจากเวทีแล้วเราน่าจะทำให้ดีกว่านี้นะขอให้สุดๆบนเวทีครั้งเดียวรอบเดียว
ครั้งเดียวรอบเดียวนะครับน้องบอกให้ครั้งนี้คือครั้งแรกครั้งเดียว และครั้งสุดท้ายของน้องนะครับที่น้องจะได้ทำแบบนี้ <laughs>
<laughs>
If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it.
Do you want it? Do you want it? 'Cause I got it.
Let's go, girl.
Let me see you get it. Let me see you get it. Rock your body with it. Rock your body with it. Now shake it on, now shake it on. Just shake it on down, girl. Now shake it on, just shake it on. Now shake it on down, girl. It's all alright. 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 TJ party. Get funky while you say it. Hey, hey. Get funky while you say it. Hey, hey. Take it to the ground, to the ground, take it to the ground, to the ground, take it to the ground, to the ground, take it to the ground.
Y'all ready? Y'all ready?
Break it down.
One, two, three, four, hit!
เฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย
Check this out. Check, check.
Stand by for action.
Y'all ready? Y'all ready?
How it's done.
Let's move those feet.
Come on.
เป็นไรเป็นไร ส่งไป ส่งป้ายทำไมมัน ไม่ได้นัดกันมาก่อน
ใช่
สายคู่นะครับรองชนะเลิศอันดับ2คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
นั่ง2 2ไปเลยน้อง3 3 3ครับ3แถว3แถว แถวละ3คนอ่ะ 4คนเหรอ
โค้ชท่าเก่ง
รองชนะเลิศอันดับ1นะครับบัณฑิตวิทยาลัยครับ
คนมาแชมป์มาแชมป์มา
สายคู่ศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
2 3โอเค
แต่ลิเบอร์ตี้ได้ไงเราได้
ได้หมด
สั้นๆง่ายๆน้องทุกคนอ่ะ
รองชนะเลิศ
ชนะใจพี่หมดทุกคน
สุดยอดเลยเนาะ
ยอดมาก
แค่นี้ก็พอแล้ว
พี่ครับถ่ายตัวนี้จูเนียร์หน่อยครับ จำไว้
พี่คะขึ้นมาได้แล้วค่ะ
ว่าเราคือปีหนึ่งนะครับน้องได้ขนาดนี้สุดยอดแล้วเราไม่ใช่มีปีสาม
ตอนนี้ก็ภูมิใจนะน้องเอ้ย
จงภูมิใจในความเป็นปีหนึ่งและความเป็นมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราครับน้อง
ใช่
เบบี้
นะครับน้องเราหน้าตาดีที่สุดแล้ว
จบแล้ว เนาะ
เต้นยัง
เดี๋ยวเรานั่งรอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะประกาศรางวัล
ตองเลยว่าเต้นแรดได้อ่ะน่ารัก
รอง
แปดไม่ได้ ใครผิดใครผิดไอสัตว์ใครผิดมึงหาตัวมา
หลุดกับมือเลย
มึงทำไม
ไม่ผิดไม่มีใครผิดครับไม่มีใครผิด
ยังไง
หลุดกับมือเลย
ลังกาหลังอยู่ไหน
กล้องผิด
ไอสัตว์กูตั้งกล้อง
ไม่ผิด
กูตั้งกล้อง
เพราะกูหล่อกูไม่ผิดเซฟภาษาอะไร
เกิดอะไรขึ้นมึงรู้ไหม กูตะโกนเลยอ่ะไอ้เหี้ย ลังกาหลัง
ลังกาหลังหาย
มันไปไหนอ่ะ
เฮ้ย catcher ก่อน catcher ก่อนครับ catcher ครับ
แม่งยัดแม่
เจ็บจมูก catcher catcher
ไอ้เหี้ย
catcher ครับ catcher catcher
แคทแม่ง
โดนกระแทกจมูกเจ็บมาก
เราไงอ่ะ
แต่ทนได้
ชะตากับชะตากับที่แพ้ได้
เอ้ยยอมให้ไอ้สัตว์ ไอ้ฐานเหี้ยลังกาหลังไปไหน
พี่แต่ไม่อื่นผมปึกนะพี่
อะไรเปิ้ลอะไรเปิ้ล
หลุดอ่ะหลุดจากมือเลย
เขากดแดงค้างเหรอ เขารู้ไหมนี่อาจจะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ไม่ได้ นี่ก็พลาดเหมือนกัน พลาดหมดเลย โอ้ย พลาดเละเลย
แค่นี้พี่กุ๊กไหนพี่กุ๊ก 1 2ขอเปลี่ยนท่าได้ป่ะ
อุ้ยสั่นไม่ออกอ่ะ
เปลี่ยนท่าเลย
ขอโชว์โยนอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะศิลปะการโยนอีกครั้งได้
เราชนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
เยี่ยมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรดีสุดแล้วดีสุดแล้ว
ใจพี่แล้ว
ไม่เป็นไร ทำดีกันทุกคนแล้ว ทำดีกันทุกคนแล้วไม่ต้องร้องไห้
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
ให้เต็มที่แล้วกลัวอะไรวะ
สุดแล้วแล้วสุดแล้ว ชนะใจเพื่อนๆแล้วชนะใจคนดูแล้ว เราแชมป์อยู่แล้ว ที่หนึ่งในใจทุกคนเว้ย พวกเราอะ มึงดีที่สุดแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เคลียร์บริเวณพื้นที่ที่เต้นด้วยนะครับว่าคณะศึกษาศาสตร์
พาเดินกลับคณะกลับคณะกลับคณะ กลับคณะครับกลับคณะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้